ยากตอนที่เหยียบดินเวลาลงไปปุ๊บก็จะดูดให้เราจม พิมพ์แบบพิมพ์ยากตอนที่มันหนัก มันหนักมากที่สุดเลย
หัวใจสำคัญในการทำอิฐนั้นอยู่ที่ขั้นตอนการเผา เราจะเริ่มจากการเรียงอิฐส่วนฐาน โดยเรียงเป็นแถวห่างกันประมาณ 1 ก้อนอิฐ เพื่อให้มีช่องว่างสำหรับการระบายความร้อน และให้เศษขี้เถ้าจากการเผาตกลงมา ส่วนชั้นบนจะเรียงอิฐสูงขึ้นไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเว้นตรงกลางเพื่อใส่เชื้อเพลิงในการเผา อิฐจะถูกเผาด้วยไฟที่มีอุณหภูมิ 800 ถึง 900 องศาเซลเซียส ต่อเนื่องเป็นเวลา 7-10 วัน ความร้อนที่เกิดขึ้นจะไล่ความชื้น น้ำ และก็อากาศในดินออกไปจนหมด ทำให้ดินเหนียวและแกลบเกาะตัวกันแน่น เปลี่ยนสภาพกลายเป็นอิฐสีส้มสวยงามที่มีความแข็งแรงทนทาน แค่นี้อิฐก็พร้อมใช้งานแล้วครับ